ความซนของพี่ลมลม ติดตามพี่ลมลม ชีเน่กับพี่ลมลมป้าลมลม
กับ ป้าลมกับชีเน่
ก่อนจะไปเที่ยวกันวันที่24กาญจนบุรี ขอ ชีเน่รักป้าลมลม ไม่ได้อัปเดตชีเน่มานานแล้ววันนี้ก็
ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ้วนกลมเชียว ป้าลมลมก็อ้วนเหมือนกัน กินเก่ง
ปลาลมลมปลาลมลมเด็กคนนั้นเขาบอกชีเน่อ้วน ชีเน่ไม่ได้อ้วนหรอกจ้าชีเน่แค่อวบๆนะ นี่แหละ แค่อวบ
นั่งนิ่งหน้ามื่นเชียว วันตอนกลางคืนเป็นวันของป้าลมลม กินเชียว น่าอร่อยใช่นะ
ชอบกินหญ้า
เด็กคนนั้นมาบอก ชีเน่อ้วน
ชีเน่ไม่ได้อ้วนป้าลมลมเขาบอกแล้วว่าชีเน่แค่
เด็กคนนั้นจะให้แม่หมูไปจัดการเด็กคนนั้น
ว่าลูกฉันอ้วนลูกฉันไม่ได้อ้วนเลยยะลูกฉันแค่ขาอวบ ป้าลมลมมีชื่อไทยโบราณด้วยนะ
ชื่อว่าอะไรล่ะ
ดำเกิง
ดำเกิน
ดำเกิง
ป้าลมลมกินข้าว
ชีเน่ก็มีชื่อไทยโบราณนะ
โอ้โห
ชื่อขาวนวลนวลไปหมดเลยอะตอนนี้เหลืองละ
ตัวอวบอ้วนเชียวแต่สีสันแบบ กำลังปรับผิวอยู่กำลังจะแปลงผิวให้เป็นสีดำอยู่
ป้าล้มลมเขามีขนงอกเขามีขนแก่แล้วเขาแก่แล้วนะหน่อยเดียว ไม่กิน จะเป็นป้าล่ำๆเหรอ
วันนี้ ดูวิถีชีวิตของป้าล่มๆตอนดึกดึก เขาจะเด่นตอนดึกดึก
การสด
เริ่มออกอาการละกินหิว ชีเน่ก็มุดไปไหนก็ไม่รู้
ห้องแห่งความรัก ชีเน่อยู่ห้องแห่งความรัก ห้องแห่งความรักของชีเน่
กำลังปรับผิวให้สีมันสม่ำเสมออยู่นะ
ตรงนี้เรียกว่าขนงอกนะคะ ตรงนี้นะคะบริเวณนี้นะคะคือขนงอกนะคะ
โอเคติดตามชีเน่กระต่ายน้อยณโอกาสนี้ครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ